สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆค่ะ เป็นเรื่องที่อาจจะคุ้นๆกันอยู่แล้วในบ้านเรา แต่เราจะมามองในมุมที่ต่างออกไปนิดหนึ่ง จากข้อความที่เราได้มานะคะว่าด้วยเรื่องผีกับภูมิค่ะ
ครับ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันมีลักษณะเหมือนบทสนทนาเลยนะ เหมือนมีคนถาม มีคนตอบ คนหนึงก็เหมือนกำลังเอ่อแสวงหาความเข้าใจ อีกคนก็ช่วยให้ความกระจ่างเกี่ยวกับสองคำนี้นะครับ ผีกับภูมิ ซึ่งมาดูจะมีความหมายลึกกว่าที่เราคิดคิดกันนะ
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะเจาะลึกเรื่องนี้แหละค่ะ ทั้งนิยาม ความหมายแฝง แล้วก็ที่สำคัญเลย คือมันเชื่อมโยงกับสภาวะของคนเรายังไงบ้าง ไอ้เรื่องผีกับภูมินี้นะคะ ตามที่เนื้อหานั้นว่าไว้นะคะ
ครับ แล้วคำถามตั้งต้นเลยนะ ที่จุดประกายเรื่องทั้งหมดขึ้นมา แล้วเราจะใช้เริ่มคุยกันก็คือ ผีกับภูมิเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่าในมุมมองของเนื้อหาชุดนี้นะครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ จากข้อความเนี่ยเหมือนเขาจะมีคำจำกัดความให้เลยใช่ไหมคะ เริ่มที่ผีก่อนเป็นไงคะ
ครับ ตามคำอธิบายในนั้นนะ ผีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสภาวะของเอ่อความคิดครับ แต่ไม่ใช่ความคิดปกตินะ เป็นความคิดที่แบบไม่มีหลักแหล่ง ไม่มั่นคง ล่องลอยไปเรื่อยๆอะครับ คือคล้ายๆเวลาเราคิดฟุ้งซ่าน วนไปวนมาหาจุดเกาะเกี่ยงได้ไม่ได้ คิดเรื่อยเปื่อย จับต้นชนปลายไม่ถูกอะไรแบบนั้นเลยครับ
ความคิดที่ล่องลอยไม่มั่นคง อืม ฟังดูเป็นสภาวะที่ เอ่อ ไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคะ เหมือนไม่มีฐานให้เกาะเลย แล้วภูมิล่ะคะ ต่างกันยังไงในมุมเดียวกันนี้
ต่างกันตรงฐานนี่แหละครับ ถ้าผีมาจากความคิดใช่ไหมครับ ภูมิเนี่ยเขาบอกว่ามาจากฐานของความรู้สึก เป็นสภาวะของความรู้สึกที่มันเอ่อยึดมั่นถือมั่นมากๆ ยึดมั่นในความเป็นตัวตน ในความเป็นเจ้าของ แบบรู้สึกหนักๆเลยว่า นี่คือตัวเรา นี่ของเรา อะไรแบบนี้ครับ มันผูกกับอัตตามากๆ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ คือแก่นมันต่างกันตรงนี้เอง อันนึงมาจากความคิดที่ลอยๆ ไม่นิ่ง อีกอันมาจากความรู้สึกที่ปักหลักยึดแน่นเลย แบบนี้พอจะขยายความเพิ่มได้ไหมคะว่าไอ้ความคิดที่ล่องลอยกับความรู้สึกที่ยึดมั่นเนี่ย มันส่งผลต่างกันยังไงอีกบ้างคะ
ในบทสนทนานั้นมีอธิบายเพิ่มครับ มีการเปรียบเทียบด้วยนะ ผมว่าทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย เป็นการเปรียบเทียบกับเอ่อประสบการณ์ชีวิตที่คนทั่วไปน่าจะนึกภาพตามได้ง่าย ๆ ครับ
เปรียบเทียบแบบไหนคะ น่าสนใจจังเลยค่ะ
ครับ คือผู้ให้คำอธิบายเนี่ยเขาเปรียบสภาวะของผีนะครับ ที่มาจากความคิดล่องลอย ว่าเหมือนกับสภาวะของคนจนครับ
คนจน เอ๊ะทำไมเป็นคนจนล่ะคะนี่เอ่อแอบแปลกใจนิดหน่อยค่ะ
มันมักจะส่งผลต่อจิตใจมากๆเลย ทำให้ความคิดวนเวียนอยู่กับความขาด ความกังวล ความไม่แน่นอน เหมือนจิตมันไม่มีที่ยึดที่มั่นคง ทั้งทางกายแล้วก็ส่งผลถึงใจด้วย ทีนี้พอคนแบบนี้ตายไปนะครับ ดวงวิญญาณก็อาจจะยังอยู่ในสภาวะเดิม คือไม่มั่นคง ขาดที่พึ่ง ต้องเล่ร่อนแสวงหาไปเรื่อยๆ มันก็เลยคล้ายกับภาพที่เรานึกถึงผีเล่ร่อนที่ไม่มีหลักแหล่งนั่นแหละครับ สะท้อนความทุกข์ ความไม่แน่นอนที่มันต่อเนื่องไป
อ๋อ อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือความลำบากในชีวิตจริงมันส่งผลถึงจิตใจ ให้ความคิดหาที่เกาะไม่ได้ ต้องวนอยู่กับความขาดแคลน พอตายไปสภาวะจิตนั้นก็ยังอยู่ก็เลยต้องล่องลอยต่อไป โห ฟังแล้วก็เศร้านะคะ แล้วแล้วในทางตรงข้ามล่ะคะ ภูมิที่มาจากความรู้สึกยึดมั่นมากๆ เปรียบเทียบกับอะไรคะ
ครับสำหรับภูมิที่มาจากความรู้สึกยึดติดแรงๆเนี่ย บทสนทนาเปรียบเทียบไว้เหมือนกับสภาวะของคนรวยครับ
คนรวย อ้าว จากคนจนมาคนรวยเลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจใหญ่เลย ทำไมล่ะคะ มันดูคนละขั้วเลยนะ
คำอธิบายเขาให้เหตุผลว่าอย่างนี้นะครับ ความสุขสบาย ความมั่งคั่ง การมีของเยอะๆ มีอำนาจอะไรพวกเนี้ยบ่อยครั้งที่มันทำให้เกิดการยึดติดได้ง่ายกว่าไงครับ เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของรุนแรง หลงไหลในสถานะ ในสมบัติ ในอำนาจ มันเกิดเป็นความรู้สึกที่แบบ ยึดมั่นถือมั่นว่า สิ่งเหล่านี้คือตัวเรา คือสิ่งที่เป็นของเรา ขาดไม่ได้อะไรทำนองนั้นครับ
แล้วพอตายไปความรู้สึกยึดติดนี้มันจะเป็นยังไงต่อคะ
พอถึงตอนตาย ความรู้สึกผูกพัน หวงแหน ยึดติดในสิ่งที่เคยมี เคยเป็นเนี่ย มันไม่ได้หายไปด้วยสิครับ มันยังอยู่ วิญญาณนั้นก็เลยไม่ได้ล่องลอยไปเหมือนผี แต่กลับยังผูกพันเฝ้าแหวนอยู่กับสิ่งเหล่านั้น อาจจะเฝ้าบ้าน เฝ้าสมบัติ เฝ้าตำแหน่ง หรือแม้แต่เฝ้าคนที่รักที่ยังยึดอยู่ ก็เลยกลายเป็นภูมิ หรือวิญญาณเจ้าที่เจ้าทาง ที่ผูกติดอยู่กับที่ กับของกับคน ไปไหนไม่ได้ เพราะความรู้สึกยึดมั่นของตัวเองนั่นแหละครับที่มัดไว้
โหฟังดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผีที่เหมือนคนจน ต้องเร่ร่อนล่องลอยไป เพราะความคิดไม่มั่นคง หรือภูมิที่เหมือนคนรวย แม้จะมีที่ยึด แต่ก็กลายเป็นการยึดติด ผูกมัดตัวเองจนไปไหนไม่ได้เอ่อกลายเป็นว่าทั้งสองแบบเลย ไม่ว่าจะดูขัดสนหรือสุขสบายภายนอก ก็ยังทุกข์ในแบบของตัวเองอยู่ดี ถ้ายังมีไอ้สิ่งนี้อยู่ สิ่งที่เรียกว่าการยึดมั่นถือมั่นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย นั่นคือหัวใจสำคัญที่บทสนทนานี้พยายามจะชี้ให้เห็นเลยนะ ว่าไม่ว่าจะเป็นสภาวะที่ดูเหมือนขาดแบบคนจน หรือสภาวะที่ดูเหมือนมีแบบคนรวยเนี่ย หากต้นตอข้างในมันยังเป็นการยึดมั่นถือมั่นในกายและใจนี้อย่างเหนียวแน่นแล้วแล้วก็ สุดท้ายปลายทางมันก็คือความทุกข์เหมือนกันนั่นแหละครับ
หมายความว่าปัญหาจริง ๆ ตามมุมมองนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่จนหรือรวยข้างนอก แต่อยู่ที่ข้างในใจเราที่ไปผูกไปยึดติดกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือความรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ การยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกว่าอุปทานนี่แหละ คือแก่นของปัญหาเลย ตามแนวคิดนี้นะครับ ซึ่งมันลึกซึ้งมากนะ เพราะมันชี้ว่าแม้แต่ความตายก็อาจจะไม่ได้จบความทุกข์เสมอไป ถ้าความยึดติดมันยังอยู่ มันก็แค่เปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนภพภูมิของทุกข์เท่านั้นเอง เหมือนในบทสนทนามีประโยคสำคัญที่ว่า เมื่อถึงคราวตายก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่ทุกข์ในรูปแบบไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ ผีก็ทุกข์แบบไม่มีที่เกาะ ต้องลอยไปตามความคิดที่ไม่นิ่ง ส่วนภูมิก็ทุกข์แบบโดนความรู้สึกยึดติดของตัวเองขังไว้ เฝ้าของที่ไม่ได้เป็นเจ้าของอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันก็ตรงกับที่ผู้ถามในบทสนทนาเขาสรุปเลยสิคะ ที่บอกว่าคำว่าผีกับภูมิ จริง ๆ แล้วก็เป็นเหมือน เหมือนภาพสะท้อนชีวิตแล้วก็จิตใจของคนเรานี่เอง
ใช่เลยครับ ผู้ให้คำอธิบายก็เห็นด้วยกับข้อสรุปนั้นนะ แล้วก็ยืนยันว่าท่านพูดถูกแล้ว มนุษย์เป็นอย่างไร ผีและภูมิก็เป็นอย่างนั้น คือเป็นการดึงเรื่องที่อาจจะดูไกลตัว เรื่องหลังความตาย กลับมาเชื่อมกับใจเรา ประสบการณ์เรา พฤติกรรมเราตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละครับ
การเชื่อมโยงนี้สำคัญมากเลยค่ะ ช่วยขยายอีกนิดได้ไหมคะว่ามันเชื่อมกันยังไงในรายละเอียดตามเนื้อหานี้บอกไว้อะค่ะ
ก็คือ ถ้าตอนเรายังมีชีวิตอยู่นะครับ สภาวะจิตเราเนี่ย มันถูกครอบงำด้วยความคิดที่ล่องลอย ฟุ้งซ่าน ไม่มั่นคง หาจุดยืนไม่ได้ คิดวนเวียนแต่เรื่องแย่ๆ เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เรื่องที่ทำให้ทุกข์โดยไม่มีทางออกอะไรแบบนี้ สภาวะจิตแบบนี้ พอร่างกายมันดับไปแล้ว พลังงานของความคิดหรือจิตตรงนั้นน่ะ มันก็อาจจะดำเนินต่อไปในรูปแบบเดิม ก็กลายเป็นสภาวะที่เรียกว่าผี ที่ยังคงวนเวียนล่องลอยไร้หลักแหล่งต่อไปครับ
อ๋อค่ะ แล้วในกรณีของภูมิล่ะคะ ที่มาจากความรู้สึกยึดมั่น มันเชื่อมกับชีวิตเรายังไง
ก็ทำนองเดียวกันเลยครับ ถ้าตอนมีชีวิต จิตเราเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยึดมั่นแบบรุนแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการยึดในตัวตน นี่ฉัน ฉันต้องเป็นงี้ หรือยึดในของ นี่ของฉัน ห้ามใครเอาไป หรือยึดในอำนาจชื่อเสียง ฉันแน่ ฉันสำคัญ หรือแม้แต่ยึดในความสัมพันธ์ ความรัก ความแค้น ความผูกพันแน่น ๆ พอร่างกายมันสลายไป แต่พลังของความรู้สึกที่ยึดมั่นมากๆนั้น มันยังอยู่ มันก็จะดึงจิตวิญญาณไว้ ไม่ให้ไปไหน ให้ยังคงวนเวียนผูกติดอยู่กับต้นตอของความยึดติดนั้น กลายเป็นสภาวะภูมิที่เฝ้าแหนสิ่งเหล่านั้นต่อไป
โห เป็นการตีความที่แบบน่าทึ่งมากเลยนะคะ มันทำให้เรื่องที่คนอาจจะมองว่าลึกลับเหนือธรรมชาติหรือน่ากลัว กลายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสภาวะข้างในใจเราได้ชัดเลย มันไม่ได้ปฏิเสธความเชื่อเดิม แต่ให้มิติที่ลึกขึ้น ว่ารากของมันจริง ๆ อาจจะอยู่ในใจเรานี่เองก็ได้นะคะ
ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นสำคัญที่เชื่อมกันแล้วก็พูดถึงในบทสนทนาด้วยนะ คือทั้งสภาวะผีและภูมิตามแนวคิดนี้นะครับ มันยังไม่ใช่สภาวะสุดท้าย หรือสภาวะที่หลุดพ้นนะ แต่มันยังเป็นการวนเวียนอยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่า วัฏสงสารครับ
วัฏสงสารคำนี้ช่วยอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมคะ เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยเคลียร์
ได้ครับ วัฏสันสลา ถ้าตามทางพุทธศาสนา ก็คือวงจรของการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ การเกิดในภพภูมิต่างๆ ไม่จบไม่สิ้น ซึ่งมันถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลสตัณหา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นที่เราคุยกันอยู่นี่แหละครับ ตราบใดที่ยังมีความยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าแบบไหนก็ตาม สิ่งมีชีวิตก็ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวงจรแห่งทุกข์นี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณค่ะ ชัดเจนขึ้นมากเลย แสดงว่าตามมุมมองนี้ไม่ว่าจะเป็น ผีที่ทุกข์เพราะไม่มั่นคง ล่องลอย หรือภูมิที่ทุกข์เพราะยึดติด ถูกขังอยู่กับที่ ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้หลุดจากวงจรทุกข์นี้ ยังติดอยู่ในวัฏสงสารเหมือนกัน
ถูกต้องครับพระต้นตอของทั้งสองสภาวะก็คือ การยึดมั่นถือมั่นในรูปแบบที่ต่างกันเท่านั้นเอง ผีอาจจะยึดกับความขาด ความอยากที่ไม่สมหวัง หรือความคิดฟุ้งๆ ส่วนภูมิก็ยึดกับสิ่งที่มี สิ่งที่เป็น หรือความรู้สึกเป็นเจ้าของแรงๆ ตราบใดที่การยึดติดนี้ยังอยู่ ก็ยังหลุดจากวัฏสงสารไม่ได้ครับ เป็นแค่การเปลี่ยนรูปแบบของคุกทางจิตวิญญาณเท่านั้นเอง
ถ้าอย่างนั้นการคุยกันวันนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ เกี่ยวกับมุมมองที่น่าสนใจในเนื้อหาชุดนี้ ที่พยายามอธิบายความต่าง ความเชื่อมโยงของผีกับภูมิ สรุปก็คือ ผีถูกโยงกับฐานความคิดที่ไม่มั่นคง ล่องลอย เหมือนคนจนที่คิดวนเวียนเรื่องทุกข์ยาก ขาดแคลน จนกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน
ครับ ในขณะที่ภูมิก็เชื่อมกับฐานความรู้สึกที่ยึดมั่นถือมั่นแรงๆในตัวตนหรือสิ่งต่างๆ เปรียบเหมือนคนรวยที่อาจจะสบายทางกาย แต่ก็เกิดความหลงไหลยึดติด จนกลายเป็นวิญญาณที่ถูกมัดไว้กับที่ เฝ้าแหนนไปไหนไม่ได้
และประเด็นที่เป็นแกนกลางสำคัญที่สุดเลยที่เชื่อมทั้งสองอย่างนี้ก็คือทั้งผีและภูมิเนี่ย ตามมุมมองนี้นะคะ ล้วนเป็นผลมาจากการยึดมั่นถือมั่นในกายใจเราเองตอนยังมีชีวิต และทั้งสองสภาวะนี้ก็ยังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร ไม่ได้หลุดพ้นไปไหน เป็นเหมือนภาพสะท้อนที่ต่างกันของจิตใจมนุษย์ ที่ยังติดอยู่ในกรงของความยึดติดนั่นเอง
ใช่ครับ มันเป็นการตีความที่ท้าทายให้เรามองปรากฏการณ์เหล่านี้ ในมิติที่ลึกขึ้นนะ แทนที่จะมองว่าเป็นแค่เรื่องนอกตัวหรือเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเดียว ก็อาจจะมองย้อนกลับมาที่ข้างใน ว่ามันเป็นสัญลักษณ์หรือภาพสะท้อนของสภาวะจิตใจแบบไหน ที่เราอาจจะกำลังสร้าง หรือกำลังเจออยู่ในชีวิตประจำวันของเราเอง
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะคะ ชวนให้เก็บไปคิดต่อเป็นการบ้านส่วนตัวได้เลยว่า การเข้าใจมุมมองเรื่องผีกับภูมิแบบนี้ ว่าเป็นภาพสะท้อนความคิดที่ลอยๆ กับความรู้สึกที่ยึดแน่น ๆ เนี่ย มันอาจจะชวนให้เราลองกลับมาสำรวจตัวเองดูไหมคะ ว่าในชีวิตเราทุกวันนี้มีอะไรบ้างที่เรากำลังยึดไว้แน่นจนมันทุกข์หรือเปล่า หรือมีสภาวะจิตแบบไหนที่เรากำลังปล่อยให้มันลอยไปเรื่อยๆ จนขาดความมั่นคงไปไหม
หรืออาจจะลองคิดต่อว่าล้าแนวคิดเรื่องวัฏสงสาร ที่มันผูกกับจิตใจที่เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นแบบนี้ มันให้แง่คิดอะไรกับการใช้ชีวิตปัจจุบันของเราได้บ้าง เพื่อที่เราจะได้ไม่สร้างสภาวะที่นำไปสู่ความทุกข์ ไม่ว่าจะในรูปของผีที่ล่องลอย หรือภูมิที่ถูกพันธนาการ ตามคำเปรียบเทียบที่เราคุยกันวันนี้ ก็นับเป็นมุมมองที่เปิดพื้นที่ให้เราได้คิดถึงชีวิตและจิตใจตัวเองได้อย่างน่าสนใจมากทีเดียวครับ